นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มายังพันเต
มายังพันเต
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งจตุปัจจัย
ซึ่งจตุปัจจัย
พร้อมบริวารทั้งปวงนี้
พร้อมบริวารทั้งปวงนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ซึ่งจตุปัจจัย
ซึ่งจตุปัจจัย
พร้อมบริวารทั้งปวงนี้
พร้อมบริวารทั้งปวงนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่บิดามารดา
แก่บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ญาติสนิท
ญาติสนิท
มิตรสหาย
มิตรสหาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดถึง
ตลอดถึง
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหล
มีเจ้ากรรมนายเวร
มีเจ้ากรรมนายเวร
เจ้าเวรนายกรรม
เจ้าเวรนายกรรม
บุคคลที่
บุคคลที่
มีความเบียดเบียน
มีความเบียดเบียน
ซึ่งกันและกันก็ดี
ซึ่งกันและกันก็ดี
ได้จองเวร
ได้จองเวร
ซึ่งกันและกันก็ดี
ซึ่งกันและกันก็ดี
ขอให้เราท่านทั้งหลาย
ขอให้เราท่านทั้งหลาย
จงได้อโหสิกรรม
จงได้อโหสิกรรม
ขอบุญทั้งหลาย
ขอบุญทั้งหลาย
จงถึงพร้อม
จงถึงพร้อม
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ปราศจากเสียซึ่ง
ปราศจากเสียซึ่ง
สัพพทุกข์
สัพพทุกข์
สัพพโศก
สัพพโศก
สัพพโรค
สัพพโรค
สัพพภัย
สัพพภัย
ตลอดกาลนานเทอญ
กาลนานเทอญ
สาธุ